สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโทฟี่บัสอสูรไฟนะครับ เอากล่องมาให้ดูว่ากล่องเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ใหญ่มากครับ เอาจริงนะพี่นพห่อให้อย่างดีเลย ตัวนี้เป็นตาสัญลักษณ์ของกะโหลก แกะออกมา อึ๊บ นี่ นี่เลยครับ อสูรไฟตัวนี้วัสดุเป็นโลหะนะครับ เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ทางเพจมีดที่สาม ระบุว่าจะทำมาทั้งหมดหกตัว มีไฟ ทราย กระจก น้ำแข็ง สายฟ้า โลหิต ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ทำออกมาเลยครับ ขนาด ก็ อันนี้แค่หัวกับครึ่งตัวนะ ถ้าเต็มตัวจะขนาดไหนคงใหญ่มากๆเลย ตรงนี้จะเป็นตาสัญลักษณ์อัคคีนะครับ หน้าตาดุดันมาก ปั้นโดย ไอซ์เฮอร์เน็ต หรือพี่บีของเรานี่เองครับผม สั่งซื้อที่เพจมีดที่สามนะครับ ที่อื่นเราไม่มีขายครับผม เห็นทางเพจแจ้งว่าผลิตเพียง ยี่สิบ ยูนิตเท่านั้นครับ ตัวนี้จะโผล่มาในมีดที่สาม เล่มนี้เลย ยังไงไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันครับ สวยแน่นอนครับ หนักด้วยครับผม ไปชมกันครับ ต่อมาจะมาเล่าว่า อสูรไฟตัวเนี้ยมันโผล่มาตอนไหน โผล่มาที่ภาคห้า Extinction Kill นะครับผม อย่างที่แจ้งบอกไปคือผมเอาตัวอย่างมาให้คือเล่มนี้เลย มันเป็นตัวที่อยู่หน้าปกนี้เลยครับ ตัวเดียวกันครับผม เป็นตอนที่มาคัสได้กุญแจจักรวาลมาแล้ว ซึ่งในกุญแจจักรวาลนั้น รวมทั้งธาตุไฟและธาตุน้ำแข็ง ช่วงที่มาคัสกำลังจะหลอมมันปีศาจไฟก็ โผล่ขึ้นมา ดึงมาคัสเข้าไปสู่มิติอวตารของไฟนั่นเอง ก็จะโผล่มาเราก็จะได้เห็นทันทีครับผมอธิบายจะได้ไม่ต้องสงสัยนะว่าเอ๊ะมันมีในเนื้อเรื่องหรือเปล่าตัวนี้ตัวอะไร ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ท่านใดอยากให้ผมทำโมเดลตัวไหนหรือพูดอะไรเกี่ยวกับมีดที่สามครับรีวิวอาวุธก็ได้ขอมาได้เลยครับผม พยายามทำให้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าสนใจ สินค้าเกี่ยวกับมีดที่สามหรือซื้อหนังสือการ์ตูนย้อนหลังอะไรเงี้ยครับผมติดตามที่เพจมีดที่สามได้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย ถ้าอยากชมโมเดลมีดที่สามหรือของสะสมเกี่ยวกับมีดที่สามเนี่ย มาที่ร้านหมวกฟางคาเฟ่แกลเลอรี่ได้นะครับผม อันนี้ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนกันครับ ลองกดเข้าไปชมได้ครับ จะมีโมเดลกับมีดที่สามเต็มร้านเลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ